สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำด้านล่างนะคะ ลมพัดเย็นสบายดีค่ะ นะคะ วันนี้เราจะมาแกงส้มนะคะ แกงส้มมะรุมกับกุ้งสดนะคะ ตามด้วยปลานิลทอดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูนะคะ ในกระทะของเรานะคะ เปิดฝานิดนึง เห็นไหมคะ ชัดๆค่ะ ในกระทะของเรานี่กำลังจะเดือดแล้วค่ะนะ ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำสักประมาณ4ถ้วยนะคะ แล้วก็ พริกค่ะ พริกแกงส้มประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวให้เขาเดือดค่ะ นี่ค่ะ จนเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อกกุ้งนะคะ หวานๆค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้เราใช้กุ้งสดนะคะ 300 กรัมนะคะ ดูกุ้งของเราสก่อนสดใหม่ค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมีเครื่อง อันนี้เป็นปลานะคะ ปลานิลทอดนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ ปลานิลทอดนะไว้โรยหน้านะคะ จากนอกนั้นก็จะเป็น เครื่องปรุงค่ะ ลืมไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นมะรุมนะคะ วันนี้เราใช้มะรุม 500 กรัมนะคะ มะรุมอ่อนมากๆ มะรุมมีประโยชน์ไหมคะ มีค่ะ กินแล้วขับถ่ายดีนะคะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอะไรมากมายนะคะ ไปค้นหากันนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เอาละค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ ปรุงรสนะคะ น้ำก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราจะใส่มะรุมไปก่อนนะคะ เพื่อไปเคี่ยวให้เขานุ่มๆหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ นะคะ มะรุมลงไปก่อนค่ะ 500 กรัมนะคะ ท่วมดีนะคะ อันนี้จะน้อยไปหน่อยนะคะ ไม่น้อยละค่ะ กำลังดีแล้วค่ะ นะคะ <coughs> กลิ่นมาแรงค่ะ กด <coughs> ดื่มน้ำสักนิดนะคะ <laughs> ดื่มน้ำกันค่ะ เอาละค่ะ เสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ บ้านเราลมพัดเย็นสบายดีนะคะ บ้านเราปลูกต้นไม้เยอะนะคะ จะเห็นว่ามีต้นไม้เยอะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะคะ มุมถ่ายเพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ <laughs> เร่งไฟหน่อยนะคะ วันนี้เราใช้กระทะไฟฟ้านะคะ เอาละค่ะมะรุมลงไปแล้วนะคะจวนเดือดแล้วค่ะเราก็จะตามด้วยยอดมะยมนะคะ ยอดมะยมประมาณ5ยอดแล้วก็ยอดมะขามนะคะยอดมะขามบ้านเราปลูกเองนะคะตรงด้านนี้นะคะ <laughs> พวงเด็ดมาใหม่ๆค่ะสดๆค่ะ นะคะใส่ลงไปค่ะเพื่อให้น้ำของเราทำไมคะกลมกล่อมค่ะมะยมใบมะยมมีประโยชน์ไหมคะมีค่ะ มีประโยชน์มาก ใบมะยมเนี่ยก็จะมีวิตามินซีนะคะแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวๆส่วนใบมะขามก็เช่นเดียวกัน อ่ะให้เขาจมน้ำนิดนึงนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะเดี๋ยวให้เดือดก่อนค่ะ ใครชอบมะรุมเปื่อยๆนะก็ให้เดือดสัก2พุงนะคะส่วนใครที่ชอบกรุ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 บนะคะก็เดือดสักพุง2พุงก็พอค่ะส่วนใครที่อยากไปเปื่อยก็เคี่ยวไปนานนิดนึงนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะของแต่ละคนนะคะ <laughs> เอาละค่ะจวนเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือดแล้วเราค่อยปรุงรสนะคะเดี๋ยวกุ้งจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อไม่ให้ตัวแข็ง ค่ะ เครื่องปรุงรสของเรานะคะเครื่องปรุงรสก็จะประกอบด้วยส้มมะขามค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้เดือดสักนิดนะคะ จวนเดือดแล้วค่ะเห็นไหมคะหอมไหมคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยนะคะ หอมไปกับเราด้วยค่ะ ล่องๆค่ะน้ำล่องๆดีค่ะ <laughs> น้ำสต๊อกกุ้งก็จะหวานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอสัก5 นาทีนะคะ เตรียมค่ะเตรียม อย่างแกงส้มนี่นะคะ แกงส้มเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะกินกับพวก ไข่ทอดไข่เค็มนะคะแล้วก็ปลานะคะปลาเค็มทอดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้วก็กุ้งอาจจะเป็นกุ้งหวานก็ได้หรือว่ากุ้งเขาเรียกว่าอะไรกุ้งต้มเค็มก็ได้ค่ะอันนี้ก็สุดแต่ใจปรารถนาค่ะกินให้มันสลับกันค่ะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เวลารสกลมกล่อมเวลาเราชิมนี่ค่ะ เวลาเราชิมเนี่ยค่ะพวกแกงส้มนี่ค่ะก็ตามใจปรารถนาของแต่ละบุคคลบางคนอาจจะชอบหวานนำเปรี้ยวนำนะคะเผ็ดนำอะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมน้ำปลาไว้หน่อยนะคะน้ำปลาไปไหนแล้ว วันนี้เราใช้น้ำปลาตาหอยนางรมค่ะเป็นน้ำปลาแท้นะคะไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกค่ะแต่ว่าเขาใช้ดีค่ะก็เลยบอกกันนะคะ น้ำปลาก็จะสักประมาณ2ช้อนนะคะ เอาละค่ะเดือดแล้วนะคะตอนนี้เราจะปรุงรสนะคะคุณผู้ชม หอมไหมคะหอมไปกับเราด้วย <laughs> หอมไปกับเราด้วยนะคะเปิดนิดหน่อยนะคะเราจะใส่เครื่องนะคะใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะน้ำตาลหอมๆสัก2 ช้อนนะคะ เดี๋ยวค่อยชิมเอาค่ะจากนั้นก็จะเป็นน้ำมะขามค่ะ น้ำมะขามเปียกสัก2 ช้อนนะคะ น้ำมะขามนี่ใส่สัก2 ช้อนก่อนแล้วก็ชิมเอานะคะเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าใน เขาเรียกว่าอะไรในใบมะยมนี่ค่ะมันก็จะเปรี้ยวนะคะ เราก็ใส่แต่พอนะคะ จากนั้นน้ำปลาสัก2 ช้อนนะคะ โดยประมาณนะคะโดยประมาณเดี๋ยวชิมเอา นะคะ ชิมเอาจากนั้นก็จะมีเครื่องหอมค่ะเป็นพริกนะคะวันนี้เราใช้พริก อะไรอะเม็ดใหญ่หน่อยแล้วก็มีหัวหอมค่ะเพื่อให้ มันหอมค่ะกินได้ทั้งหมดเลยนะคะใส่ลงไปค่ะให้น้ำกลมกล่อมค่ะจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำล่องดีนะคะปิดไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวตอนเดือดแล้วค่อยใส่ค่ะกุ้งจะใส่ทีหลังนะคะไม่งั้นตัวจะไม่สวยค่ะ นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้เขาเดือดเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ อร่อยนะคะหอมไปกับเราด้วยนะคะ จะได้อะไรคะ จะได้เขาเรียกว่าอะไรมีอารมณ์ร่วม <laughs> มีอารมณ์ร่วมกันนะคะ วันนี้แกงส้มมะรุมนะคะกับกุ้งสดนะคะตามด้วยปลานิลทอดค่ะ อร่อยค่ะลองทำดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง อ่ะตอนนี้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ ละค่ะมะรุมก็โอเคนะคะถ้าใครชอบเปื่อยๆก็เคี่ยวไปนานๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้เดือดอีกสักครู่นะคะตอนนี้เราขอชิมก่อนค่ะ ตักมาไว้ชิมก่อน วันค่ะ ชิมด้วยกันนะคะ เปรี้ยวนำนะคะหวานอีกสักนิดนะคะ คนทำชอบเปรี้ยวค่ะ เอาหวานอีกสักนิดนึง ตกลงน้ำตาลจะเป็น3 ช้อนนะคะ รสนี่ก็ชิมได้ตามใจปรารถนานะคะ ไม่ว่ากันเราจะขอเปิดนะคะเปิดค่ะเปิดให้ได้กินค่ะตอนนี้เราจะใส่กุ้งนะคะดูกุ้งของเรานะคะสดมากกุ้ง300 กรัมค่ะใส่ลงไปค่ะน้ำจะได้หวานอีกสักนิดนึงนะคะ ละค่ะ เดี๋ยวให้กุ้งเดือดก่อน ให้กุ้งเดือดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยปลานะคะ อันนี้ก็เป็นปลาของเรานะคะ ทอดหอมใหม่ๆค่ะ ปลาแดดเดียวนะคะ เป็นปลานิลนะคะ อร่อยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ปลาลงไปนะคะ เพื่อให้ น้ำเขาหวานมากยิ่งขึ้น เอาละค่ะ เต็มกระทะพอดี <laughs> น่ากินไหมคะ เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ ปิดไว้ก่อน อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เดือดอีกสักครู่ เตรียมค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟนะคะ ให้เดือดสักนิดค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็สุกแล้วนะคะ เปิดค่ะ เปิดตัวค่ะ เปิดตัว <laughs> เปิดตัวหอม ดับไฟค่ะ เปิดตัวหอมค่ะ หอม ตักเสิร์ฟค่ะ ไอ้ใบนี้เราไม่ต้องการเราก็หยิบออกได้นะคะ ใบอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเก็บใบสักนิดนึง ของเรานี่ไม่ชอบ บางคนอาจจะชอบแกงน้ำข้นๆก็ได้นะคะ สุดแท้แต่ของเราชอบกินน้ำใสค่ะ มันซดได้คล่องคอดีค่ะ <laughs> นะคะ เวลากินแกงส้มเนี่ยมันต้องซดค่ะ ถึงจะอร่อยค่ะ เราจะเอาท่อนหัวโชว์นะคะ เดี๋ยวใส่กุ้งอีกสัก 2-3 ตัว โชว์กุ้งหน่อย กุ้งสวยนะคะ สดใหม่นะคะ ดูสิ เห็นไหมดูกุ้งของเราสักก่อน เห็นไหม สดใหม่มาก โชว์กุ้งค่ะ แล้วก็โชว์หัวปลาค่ะ <laughs> ปลาทอดก็จะหอมนะคะ กินได้อร่อยมาก เราไม่เอาใบนะคะ ใบอีกออก มันร้อนค่ะ มันร้อน ละค่ะ โชว์นะคะ เดี๋ยวเอามาลุมอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะเห็นถาด ตอนนี้ยังไม่ชัดนะคะ เพราะว่ากล้องเราได้แค่นี้ค่ะ <laughs> เราได้ประมาณนี้ค่ะ ละค่ะ ดูนะคะ นะคะ ให้ส่องค่ะ แกงส้มมะรุมนะคะ กุ้งสดนะคะ แล้วก็ปลานิลทอดนะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ไปกินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ไลค์แชร์ให้เรา แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ ความรู้จะได้กว้างไกลนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการทำอาหารให้อร่อยต้องสดใหม่นะคะ เอาไปโชว์ใกล้ๆค่ะ โชว์ใกล้ๆ โชว์ใกล้ๆนะคะ มองเห็นไหมคะ สวยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ